อ้าวแล้วกูผิดอะไรเนี่ย
ฉันกลัวว่าความไร้ความสามารถของคุณจะไม่อนุญาตให้คุณเก็บผลกำไรได้มากนัก
มีหลงเสียง มีหลง
ไม่ต้องพูด
นี่คือสัญญาของคุณสำหรับคืนนี้จะคิดว่าจะทำให้ฉันผิดหวัง
ไม่หวังผิดหวัง
ไปครับผมกด enter เงิน 45,000 เองเหรอเราต้องเอาของทั้งบ้านละมั้งผมว่านะ
แต่เราต้องทิ้งเยอะ
ชิวๆนะชิวๆนะ
แล้วใครมันเขียน
บองบอง
เอกสารที่เป็นภัย
หยุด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 ห่ยุด
นี ป๊าบอกหยุดโดยการกด enter เฮ้ยมีแฉลงเพิ่มอีกอันหนึ่งเหรอ
เฮ้ย จอกศักดิ์สิทธิ์
โอ้ลุกไม่ได้เลยนี่
ใส่ก่อนเลย
อ่ะ เนี่ยไปมั้งไหมไปมั้งไหมเนี่ย
ได้
เออ
โอเค
หนูเอง
ไป
โอเค
ห้องส่วนตัว
โยนยังไงนะ
กดเมาส์กลางครับ
เฮ้ย
อะปิ้ว
โอ้โหนี่เราต้องไปไกลเลยว่ะเนี่ยเราต้องเข้าช่องลม
อีกแล้วเหรอ
ไป
และไอ้นี่
เลยเหรอแล้วหนูล่ะ
มันไม่มีประตูอะ
ไม่เคยคิดจะเข้า
ประตูเปิดไม่ได้อะ
เปิดแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปก่อน
อ้าวเปิดได้ไงวะ
มีแต่ป้าสินะที่ไว้ใจได้
ไปไหม
ไปนี่ก่อนพี่ไม้ไป
ใช่ ป๊าเนี่ยน่าไว้ใจที่สุดแล้ว
จริงครับ
เจอกันในฝั่งหนึ่งนะพี่ไม้นะ
อุ้ย
แจห้อง
เพลงมันมาก่อนเลยอะ
ผีแล้ววะ
เอกไปไม่ได้
ผีโหดแน่เลยเอ้ยมีฟิวเจอฟิว
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เหรอตันเหรอ
ไม่มีแฉลงมันเปิดนั่นไม่ได้เปิดฝาท่อ
อ๋อเดี๋ยวเปิดให้ไหม
ไหนเปิด
เอาไปแพทไปเลยแพทไป
ไหนไหนเปิด
อุ้มโอ้ยหนูก็ที่แคบแต่ก็ได้อยู่มา
เออ
ไปด้วยเด็ก
เอาไปเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงจะ ไปกับแพตตี้
Let's go ใครตีมา ไม่มีแฉลงไม่มีอาวุธเลยเนี่ย
งั้นเราไป เปิดไฟดีกว่า
เพลงเปิดกันนะใคร
ผมย่องไปปิดเพลงก่อนเอ้ย
ย่องแล้วพี่ย่อง
วิ่งทำไมเนี่ย
พี่ย่อง <laughs> พี่ย่องไปปิดเพลงเหรอ
ด้วยครับพี่
โอ้ยเอาไปปิดสวิตช์เลยพี่ไม้
เฮ้ยเพชร เก็บไม่ได้ว่ะ
ใครเป่าอะไรอ่ะ
เออ ว้ายเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะมันรออยู่โอ้มันรู้เลยเนี่ย
เขารอ
ไม่หยุดไม่หย่อน
เออโอเคไป อย่าแกล้งกันดิไปเปิด
เฮ้ย
เฮ้ย มอนมาพี่ไม้เร็วเร็วรีบ พี่ไม้เร็วรีบไปเปิดสวิตช์
อยู่ไหนซื้อจะไหน
นี่ตรงผมนี่ไง เออ อันแหละ
ใครมันขยันเป่า แม่งเอ้ย
ดูก็ชอบด้วย เหมือนจะสนุก เอมิลี่เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ผมได้มา 1 ฟิลอะ
อย่างนั้นสินะ
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงในห้องนั้นอะ เชี่ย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 ปิดไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูผิดอะไรเนี่ย
ใครปิดประตูวะ เฮ้ย
ไอ้แพทมันเป่า
เหี้ยแล้วตัน
หนีไปแล้วไปทำงานสิ
ไม่ใช่ทางนี้ไปทางโน้น
คนเป่าเตตาย คนเป่าเตตายอ่ะ
เอา สวยไปต่อเลย
คนเป่าเตตายอีกแล้ว เอาไปเล่นไหม สนุกดีนะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เป่าเลย ไอ้เหี้ยเป่าคนตัวอะไร เป่าคนตัวอะไร
คลิกใช้ item พี่ อ้า
วู้
ไม่อย่าเพิ่งเป่าอีกแล้วเออ
เปิดห้อง
โอ้ยหนูโดนยิง
ชิใครยิงวะ
ใครยิงอ่ะ ใครยิงเหรอ ใครยิง
ป่าเบิร์ดแน่เลย ไหนๆกำลังรอเพื่อน
ต้องการอุปกรณ์แฮกอะใครมีแฮก
อ้าวไม่มีอ่ะ
ผม มี
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ดิไป
โอเคแฮกอยู่ เขี้ยวมองไง ขวาขึ้นขวาซ้าย
ขึ้นขวาซ้ายอะไรขึ้นก็ผิดแล้ว
ขวาซ้ายเอาใหม่
เร็วๆ โอ้โหเฮ้ย
มันพูดไม่ได้
มาแล้ว
ไอ้ใจ ได้ยังได้ยังได้ยัง
ลงขวาซ้าย
ใครเฮ้ยเฮ้ยหรือเปล่า
ใกล้เกินครับพี่ชาย
พี่ชายจะอยู่ตรงนี้หรอ
ใครจะทำกูอีกแล้วเนี่ย
พี่ชาย
เฮ้ย
อาซาเดเฮดาฮาเดเฮอาเซบะเดบะเดบะปะปะปะตะตะมะเดบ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 ะบะ
ตู้ประตูประตู
อาซาเดเฮอาฮาเอเฮอานีนามินามินามินามามามาอันนี้มัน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 มา
ประตูประตูใช่ไหมประตู ประตู
อันหนึ่ง
พี่มันหันไปหาพี่แล้วนะ
ซ้ายลงลงลงซ้าย
อาซาเดเฮอาฮาเอเฮ
เฮ้ยมึงมานี่ดิ เฮ้ย ทำทูมี
ประตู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 
เฮ้ย
ขวาขวาขวาขึ้นขึ้น
ฮัลโหลมานี่ไอ้สันขวาน
นั่งเล่นคอมหมดนะ
โอ้ยเหนื่อยเว้ย <laughs> อึดอัดหาย
ว่าเราไปจากห้องนี้ได้แล้วปะเนี่ย
เราปิดประตูอยู่
โอเคไม่ให้ไป หาฟิวนะหาฟิวนะ
หาฟิวหาฟิว หาฟิวนะ
ห้องใหญ่ห้
หาฟิว หาฟิว
องใหญ่อยู่ไหนวะ นี่ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอ้
ปล่อยมันตายไป
ใคร
ไอ้ไม้
อืม
กินไก่ไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ ไม่เอา
ไอ้ผี
โอ้ยกูเหนื่อยจังวะ
อาซาเดเฮอาฮะเอเฮอันนั้นมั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 นแอะเอะแอะ
โอ้ อมคำพูดจน ปากกระพุ้งแก้มได้ปูดไปหมดแล้ว
มันโยนไก่โอกรอได้ด้วยอะตลกมากเลยอะ
ทำไมเราเปิดออกไปได้วะเมื่อกี้กุญแจได้อะไรมาพี่เบิร์ต
เราไม่มีกุญแจ
กุญแจห้องทำงานผู้อำนวยการครับแล้วก็มีกุญแจห้องเก็บของสองเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ย ห้องเก็บของสองมีอยู่นะข้างนอก เอาไปดู
อาสวัสดีเฮ
นี่ไงนี่ไงนี่
ก็นี่ไงห้องเก็บของสองมันก็ห้องนี้นี่ห้องเมื่อกี้
โอเค
นะ
เอาเปิดทำไม
อ้าว
ต้องไปห้องผอ.
เข้ามา
แล้วงั้นนะ
โอเคปะ
ทำไม
เออ
กูไม่ได้เลยสัตว์เอ้ยกูเลยล่ะ กูเลอตอนไหน
ลาก่อน ย่อย่
อุ้ย
อย่อ ชิบหายเราจะโดนแค่แช่แข็งกันหมดนะ
เอา
เปิดตู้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 
เชี่ย
เปิดตู้หน่อยเปิดตู้หน่อย
ดวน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 
กดไม่ถึง กด ปุ่มมันอยู่ตรงนู้น เหมือนโต
อ่า เฮ้ยเปิดแล้ว
เฮ้ยรอด
รอดรอดนะ
ผีอยู่นี่
เปิดห้องเปิดห้องเปิดห้อง ขอรหัสหน่อยขอรหัส รหัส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 เลยรหัส
คนแฮกอะอยู่ไหน
รหัสมาแฮกนี่มาแฮก
คนมีเครื่องแฮกอะ
ลงลงซ้ายลงลงลงซ้าย
รหัสมั่วปะเนี่ย
ไม่เปิดเอานี่ไง
หนูได้เอกสารที่เป็นภัยแค่อันเดียวเองอะ
อุ๊ย ได้แล้วกรอบรูป แต่เรายังไม่มีกุญแจทางออกป่ะใช่ป่ะ
น่าจะใช่หนูมีเอกสารอันนึง มีใครเก็บเอกสารที่เป็น ภัยปะ
ไม่เจอเลย
หนูเจออันนึง
ทิ้งไหนไม่รู้เลย
ในตู้พวกนี้มีปะ
มาแล้วเก็บมาแล้ว
สองอันเลยปะ
ทิ้งในถังขยะมันจะมีถังขยะอยู่ที่ห้องเก็บของเราอะ
จริงเหรอ
อ๋อโอเค เราต้องกลับไปที่นั่นให้ได้
ใช่ใช่ นี่ในห้อง ถังขยะอยู่ห้องตรงข้าม
ห้องตรงข้ามเหรอ
นู่นถังขยะอยู่ห้องนู้นเดี๋ยวเอาไปทิ้งแล้วกัน
เนี่ย อ๋อ หนูจะเอาไปทิ้งด้วยอ่ะ ต้องเปิดจากตรงไหนอ่ะ
เดินอ้อมเดินอ้อม
เฮ้ย เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เอ๊ะ โอ้ทะลุ ทะลุจอ
Come to me.
ขอบคุณค่ะ
ออกเลยปะออกได้เลยปะ
เราไม่มีกุญแจนี่พี่
Come.
แล้วกรอบรูปอ่ะ
Come.
หนูแท่งหนูแท่งหนูแท่ง
เอ๊ะ เฮ้ยไหลไหล
ออกมาต้องทิ้งรูปนี่หว่ารูปได้มาแล้ว ขาดเอกสารที่เป็นไพ่หนึ่งอันนะ
ไม่เคยเจอเอกสารเลยมันเป็นไงวะ
ห้องผู้อำนวยการอยู่ไหน
ยังไม่ได้เปิดนี่หว่า ไอ้ตัดเอ้ย สวยครับ
เอาแม่ง
ไอแตกไอแตก เอา
โอ้ยจะปิดประตูทำไมเรา
พี่ไม้อย่าไปแกล้งดิ
โอ้โห ปวดหัว
มันต้องไปทางไหนอะ
ไปอยู่กับไอ้เบิร์ดอะ
ห้องเราอยู่ไหนอะห้องเราอยู่ไหน
ต้องเอาเอกสารใครเก็บเอกสารมาเมื่อกี้
ป่าเบิร์ดเก็บ
พี่เบิร์ดไปทิ้ง
เบิร์ดอยู่นี่เบิร์ดอยู่นี่
เอาของไปทิ้งของไปทิ้ง พี่เบิร์ดเอาเอกสารไปทิ้งนะ
นี่ที่ห้องนึงนะ
นี่ เอกสารไปทิ้งพี่เบิร์ด
เราได้กุญแจทางออกแล้วใช่ปะ
ได้แล้วไปเปิดไปแล้ว
โอเค
อะไรใครเป็นไร
พี่เบิร์ดเอามาทิ้งห้องนี้ ถังขยะห้องนี้
แล้วดูโดนเรื่องอะไร
โคตรกากเลย
นี่อันนี้ โดนซะ
โอ้อะไรวะ
คนพูด
เออ
ทางออกอยู่ไหนเนี่ยทางออกอยู่ไหน
เคยเห็นอยู่อะแต่ไม่รู้อยู่ไหน
นี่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  ไม่ใช่ไม่ใช่
ทางนี้ไม่ใช่
นี่นี่นี่ นี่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 พี่เบิร์ดมา
ไปเถอะ
เปิดประตูออกหน่อย
แล้วเร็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 ว
โอ้ย
ให้พี่ป๊าป๊าเปิดหน่อยเปิดหน่อย
โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
รอดหมดถูกไหม
ใช่รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
เฮ้ยเอาเรื่องเอารอดหนึ่งเหรอ
เฮ้ย
รอดโมนไม่ใช่เหรอ
ก็พี่เป็นคนออกประตูไปไงก็เลยรอดหมด
โอ
แต่เมื่อกี้เห้มือนแต่ไม้จะตายปะ
ใครมันเรียกเข้ามาโดนแทง
อ้าวเหรอ
โอ้โหพี่เอก
เออ
พี่เอก16,000คืออะไรครับ
ฮะ
เอก
ที่อมไว้น่ะ
ไม่ ก็ทุกคนไม่ยอมออกมาไม่ใช่เหรอมันก็เลยบักไป
ไม่
ใช่ไหม
โอ้อย่างนั้นเหรอ
บา อมอะไรเยอะแยะขนาดนั้นอ่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้
เออใครอมอะไรเยอะอ่ะ โอ้
ไม่กอด
ย
จัด
โอ้ได้เงินเยอะดีว่ะ quest เนี้ยใช่ปะ
คือเหมือนแบบอมไว้ในกระเป๋าตัวเองแล้วก็เอาออกมาด้วยแล้วก็ได้เป็นเงินส่วนตัวด้วยอ่ะ
เยอะสิ
ไม่เห็นจะได้เยอะเลย
เยอะ เยอะดิ
เยอะดิอมอยู่คนเดียว
พี่ได้คนเดียว 30,000เลยนะ
เออ
ใช่เหรอโอ้โห
ใช
เออ่
เป็นล้านเลยพี่
อมอยู่คนเดียว
เป็นล้านเลยค่ะพี่
เอ้ย
อ่ะ
มีตังค์ซื้อหมวกใส่ละ
เหนื่อยว่ะเมื่อกี้ยังเหนื่อยแล้วไหม
<laughs> เหนื่อยมาก
ไม่ได้พูด
กินอะไรนักหนาเนี่ยเลอทั้งคืนเลย
เออ
ฮะ
เออ
<laughs>
เลอแล้ว ผมโดนแทนเนี่ย
เลยแล้วโดน โคตรตลกจริงมันมีผีอีกนะแต่แบบเดี๋ยวสุ่มซ้ำ
อืม
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อนเดี๋ยวรอด่านใหม่น่าจะด่านใหม่มาค่อยนัดอีกรอบ
ได้ครับ
โอ้เสียงเป็นไรนะ
ได้เลยครับ
เสียงเป็นไร
ก็ เป็นสองรอบที่ เหนื่อยครับต้องบอกว่าเหนื่อย นะฮะต้องมาต้อง
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยกับเลอเนี่ยเลออะไรนักหนาก็ไม่รู้
ใครเลยไอ้แพทน่ะดิ
กินอะไรมาวะกาแฟเหรอสั่งกาแฟมาอีกเหรอหรือว่าอะไร
ใช่เหรอ
ไม่ได้สั่ง
โหเสียงไม่เหมือนแพทเลยเลออ่ะ
กิน
นั่นน่ะดิ
จะบอกว่ากลิ่นข้าวมันไก่
โอ้โหไอสัตว์ไม่ต้องบรรยาย
โอ้โห
แย่
แม่งเอ
เสียงกันได้
กลิ่น
้ย
ไอตัด
ข้าวมันไก่
ไอ้ตัด
ไอ้ตั ดด้วยนะ
ไอ้ตัด
โอ้โห ไงเจอกันใหม่
เออนะ
แมปหน้า
เจอไหมครับ
เราได้ข้อคิดอะไรจากการ
โอเค
ข้อคิด
โอ้ ลงกันไม่พักเลยนะ
วู
โนบิตะ
ชิซุกะ
ชิซุกะ
ใจ
เราได้ข้อคิดอะไรจากการปล้นครั้งนี้ครับ
โอเคก็คือ
พี่ไม้อ่ะ
อยากกินข้าวมันไก่ก่อนมา
อืม